มาพี่น้องมากินข้าวมื้อนี้
อืม
ก้อยเนื้ออัน
โอ้ยเบาๆก่อน
ก้อยเนื้อบักนาวพี่น้องโอ้ยผมกำลังเคยพ้อนี่ล่ะนี่พี่น้อง พ่อครัวเพิ่นเฮ็ดให้กิน โอ้โห ผมเห็นแต่เคยอันกิน ก้อยหมูบักนาวพี่น้องมื้อนี้ก้อยเนื้อบักนาวโอ้หอมของเพิ่นอยู่ได้ล่ะแซ่บของเพิ่นอยู่ โอ้ผักอย่างหลายเด้อพี่น้องมามาเบิ่งเด้อ เทื่อแรกในชีวิตกินก้อยเนื้อบักนาว อืมแซ่บเลยพี่น้อง อืม มะเขือ โอ้ยผักเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย
บะเขือก็อ่อนเป็นเป็นตะสุกแห้ง
อืม
อืม
อืมพี่ก็ไม่อีกคนเนาะ หวาน เพิ่นเฮ็ดสู่น้องกินพี่น้องมื้อนี้ อืมเบิ่งแหนมมาเรื่อยพุ่นน่ะเมื่อยมันไงนึง ผักบ่ต้องห่วงพี่น้องเอามาเบิดสวน <laughs> อืม แซ่บอยู่เด้อพี่น้องอืม ก้อยเนื้อมังนาว เคยกินแต่ก้อยหมูมังนาวพี่น้อง โอ้ นี่
นี่ก็หวานพอดีเลย
อร่อย
บะเขือพ่วง
อืม หนักมาละพี่น้องแม่งนวลบางไงเลยบาดอืม มึงก็น่ากัด โอ้ หมักมะละกับขมดีพี่น้องเข้ากันอยู่ อืม เจริญอาหารเดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้ มาตูดห้องเขา
อืมผักอย่างงาม
อืม แอมแปะพี่น้อง
ผักงามแห้งแบบ
โอ้ฝีมือเพิ่นแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ขอท่าขอท่า เดี๋ยว มื้อหลังสิได้ว่าฝากท้องอีกแล้ว คันเจ้าของบ้านเพิ่นบ่รังเกียจดอกล่ะว่า
อืมสบายสบาย
อืม อืมว่าง โอ้ผักสะแหน่เข้ากันคือกัน แซ่บเลยเนาะเข้ากันอยู่ อืม อืมแซ่บดีพี่น้องเอ้ย
แซ่บครับ
อืม
เข้าพอดีเลยใส่เป็ดเข้าให้มันเข้ากัน
อืม อืม อืม
ป๊อกเลย
เราเปียกหลายบ่ได้
นะอีกจะเป็นยังพอ
เราอยู่คนเดียว <laughs> อืม ไอ้เป๊กอืม
เป็กก็ได้พอ
เจ้าเปียกผู้เดียว
สองเป็กนี่พอดีเลย
อืม
แก่ข้าวคือเขาอุ้ย
พอดี
จะมาพอดีเลย
โอ้ นี่ก็ข้าวโพด
โอ้ย
ข้าวขาข้าวนะ
พอดีพอดี
อืม
หงายท้องเลยเลยแบบนี้
อืม
โอ้ย
โอ้แซ่บดีพี่น้อง อืม อืม เนื้อเป็นคือหมู
เอ้ย
เนื้อ
เนื้อ
เนื้อสมเนื้อ
สมเนื้อพี่น้องอืม
เฮ็ดเอง
ตอนยังไงเลย หืม คือผมบอกว่ามาดูทางนอกบ้าน
กำลังแซ่บ
อืม พี่น้องเอ้ยคันเว้ารวยอย่าว่ากันเด้อ เจ้าของบ้านเพิ่นให้ดูคัก
อืม
อืม
ตอนนี้ หมูกินหลายคนมันมันจะแสบนะ
แซ่บ
กินกินเนื้อกินหยังมันต้องกินหลายคน
แม่นอยู่ครับ
กินผู้เดียวเนี่ยบ่ไหว
ผมมักจะพักนั่นละล้าแห้ง <laughs> เป็นมางะอยู่ เต็มปากก็ดูอยู่ก็ว่าพี่น้องเอ้ย อู้ว่า ว่าถึงเพิ่นก็ต้อนรับน้องนงดีอยู่ กับเขาร้ายแห้ง ผมก็แอมแปะดอกละว่า กินฟรีตลอดงานพี่น้อง <laughs> เงยพี่น้องคำยังไง อืม ชอบ เนาะ หมักเกลือหมักมะระพี่น้องอืม
หลายผัก
หลายผัก แต่ที่เน้นหมักมะระมากกว่า
อืม
อืม
เอาเมื่อวานไปกลับมากี่โมงกัน กลับมาค่ำแล้วบ่
ฮะ
กลับมาค่ำเมื่อวาน
ไง
อืมเขาอ่ะ
กองอุณพูนอีกแล้ว กำลังเมื่อกี้กำลังสิเบิดมาเทไม่กองอุณพูนคือเก่าอีก <laughs> โอ้พี่น้องคำใหญ่ๆเลยเถอะ
ก้อยเกยมัน
ที่แรกก็
มันต้อง มันต้องกินหลายๆคนจะเสร็จ
คุยข้ามมาหน่อยอยู่พี่น้องเห็นเขาเทมันไหลคุยข้ามใหญ่อีกคือเก่า <laughs> อืม เต็มปากอันเนี้ย
มันละแกเนาะ กำลังละอ่อนพอดี
ไม่พอดีมันกินมาแก่เม็ดมันมาดีกรุบกรุบ
อืม
นี่กระเทียม
อืม
กินเทียมมันจะได้มันจะได้เพิ่มประสิทธิภาพ
อืม
เขาว่า
อืม นี่ละโอ้ยกำลังแซ่บนี่แล้ว
นกเขามันจะได้ครับ
นกเขาขันบ่ขันกระซางกำลังแซ่บแบบก้อยเนื้อมังนาวพี่น้อง อืม
มะเขือ มะเขือยังเลย มะเขือตอแหลบน
อืมยอมรับว่าแซ่บพี่น้องหมดเลย ถึงฝีมือดิ ก้อยเนื้อมังนาว เบิ่งความพยายามของเพิ่นเด้อฟักจำนวนพุ่นน่ะอืม คุยคำเมียเลยพี่น้อง อืม มื้อแลงสินอนได้บ่อิ่มปานนี้บาดนี้ สิบ่นอนเอาหัวเกยขึ้นบ่
แต่อันนี้มันย่อยช่วยย่อย
อืม อืม
เฮ้ย
แต่อันนี้มันช่วยย่อยเด้
เดี๋ยวแม่นบ่
นะ
อืมช่วยย่อย เนาะ มัน มันมันก็ซ้ำสุกเลยแล้วนี่
อืม
มันขันจนสุกหรอก
แม่นเนาะมังนาวเนาะ
เออ
มันขันคือจังสุกแล้ว โอ้
เบิ่งมาละนี่
หัวงอกงอก
มันมันมันละขี้นกเด้มันคือใหญ่แท้
จะมันขี้ยังบุ
อืม